โอเคสวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่อสแตมนะครับผมก็ตอนนี้ผมเรียกพี่ดีไหม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันอายุ สามสิบ แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ผมทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับจริงๆ แต่ว่า ไปกลับเมืองไทยนะครับ พอดีงานมันไปกลับเมืองไทยบ่อยก็เลยแบบว่าโอเคว่างๆอยากจะแบบ เราก็เล่น tricking อยู่ที่นู่นแล้วเนาะเล่นมาแบบเล่นมาตั้งแต่ไปอยู่ที่นู่นก็ถึงตอนนี้ประมาณ เจ็ด ปีได้อะที่เล่น tricking ครับก็เลยอ่า ได้ไปฝึกได้ไปเรียนรู้ว่าโอเคที่ community ที่ tricking ญี่ปุ่นเนี่ยครับเขาแบบทำไมเขาถึงเก่งขนาดนั้นทำไมเขาถึง beyond ขนาดนั้น ผมก็เลยอยากจะนำจุดตรงนั้นนะที่ผมไปรู้มาจาก community เหล่านั้นนะครับ อยากจะนำมาแชร์ให้น้องๆที่ไทยนะครับผม แล้วก็หรือบางทีถ้าเกิดมีงานแข่งอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบพอดีเราก็มี connection กับ tricking ดังๆอยู่เราก็เลยอยากจะโอเค บางทีอาจจะเชิญเข้ามาเวลามีจัดแข่งในไทยเงี้ยก็เชิญเข้ามาเป็น guest อะไรอย่างเงี้ยเพื่ออยากให้น้องๆต่อจากเนี้ยครับรู้ว่าแบบตอนนี้ skill ของ tricking เนี่ยระดับโลกอะไรเงี้ยมันไปถึงไหนแล้วนะฮะจะได้แบบดูด skill รู้ skill คนเก่งๆนะครับก็จริงๆพี่ก็ทำอะไรได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่แค่แบบโอเคอยาก run วงการทั้งจริงๆก็ run อยู่แหละครับยัน run ของทั้งที่ฝั่งญี่ปุ่นด้วย แล้วก็ run ของฝั่งไทยด้วย ก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยครับ Flip รามาทูเขาก็ เปิดนะฮะจริงๆก็เป็นเหมือนที่ unique ที่เดียวในประเทศไทยเลยที่โอเค trigger หลาย ๆ ท่านเขาจะมารวมตัวกันที่นี่ ก็ใครสนใจนะครับ tricking จริงๆก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้อันตรายด้วยนะครับ มันมีวิธีฝึกมันมีเขาเรียกว่า อ่าก็วิธีฝึกดีกว่าที่ปลอดภัยแล้วก็สนุกนะครับจริงๆสิ่งที่พี่ชอบเล่น tricking คือ vibe หรือบรรยากาศของมันเนี่ยค่อนข้างสนุกมากๆอ่ามันจะเหมือนกับไม่เป็นสปอร์ตจ๋าๆเลย มันจะมีความเป็น culture มีความเป็นแบบ bros อะไรอย่างเงี้ยแบบเอ้ยพวกเราเพื่อนมาแชร์ มาแบบเออใครทำอะไรได้แล้วก็แบบเฮอะไรอย่างเงี้ยครับ มันสนุกครับเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่ผมอ่าอยากจะนำพวกวัฒนธรรม tricking พวกเนี้ยมาเผยแพร่ในไทยด้วย ก็ยังไงเดี๋ยวพอดีวันนี้มี session เนาะ ก็จริงๆมีมาแล้วแหละรอบนึง อันนี้จะเป็นรอบที่สองนะครับ ก็เดี๋ยวภายในอนาคตก็รอ ไม่ปีนี้ก็ปีหน้าเดี๋ยวจะมีแข่งใหญ่ แล้วพี่ก็จะเอา นะตัว big big มา ที่ไทยเลย ฝากไว้ด้วยนะครับผม
ที่ blocking แบบจัด
อันนี้จะเป็น no tricking แล้ว ลงพื้นเลย เดี๋ยวนะ